สวัสดีตอนเช้านะคะ วันนี้พามาดูบรรยากาศหลังฝนตกนะคะ ต้นไม้ชุ่มชื่นนะคะ วันนี้ก็งดรดน้ำไป1วันนะคะ เนื่องจากว่าน่าจะแฉะแล้วนะคะ ฝนตกตั้งเมื่อวานนะคะ เช้านี้ก็ยังสดชื่นอยู่นะคะสำหรับต้นไม้ในวันนี้นะคะ เป็นข้างรั้วพื้นที่เล็กๆที่อยู่หน้าบ้านนะคะ นี่ก็จะเป็นต้นมะเดื่อฝรั่ง สายพันธุ์ไวท์อิสราเอลนะคะ ลูกนี้ก็ใกล้สุกแล้วนะคะ มีอยู่2กิ่งนะคะสำหรับไวท์อิสราเอล ปลูกไว้ในเข่งนะคะ นี่ก็คือไวท์อิสราเอลนะคะที่เราเก็บมาจากต้นนี้นะคะ ลูกก็คือโตมากนะคะ ลูกโตสมบูรณ์นะคะ เวลาสุกก็จะเต่งๆแบบนี้นะคะ เต่งๆลูกโตๆแบบนี้เลยค่ะ อีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ก็น่าจะสุกแล้วนะคะต้นนี้ นี่เป็นสายพันธุ์บายาดีนะคะ บายาดีอีกลูกนึงก็ขวดครอบไว้อยู่นะคะ ส่วนลูกนี้ก็โอ้โหสุกแล้วค่ะเนี่ย เก็บสดๆจากต้นเลยค่ะ ลูกนี้สายพันธุ์บายาดีค่ะ โดนฝนเมื่อเช้าด้วยนะคะ ลูกเยอะนะคะสำหรับสายพันธุ์บายาดีติดลูกเยอะมาก แต่ลูกก็จะเล็กๆแบบนี้นะคะ เวลาสุกลูกก็จะเต่งๆขึ้นมาแบบนี้ ลูกโตนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็นะคะ เก็บได้2ลูกนะคะ สายพันธุ์ไวท์อิสราเอลแล้วก็บายาดีค่ะ ไวท์อิสราเอลจะลูกโตกว่านะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งเสียบยอดนะคะ เป็นกระถางเล็กกำลังงามเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะติดลูกแล้วด้วย นี่ค่ะ ติดลูกเล็กๆ ตะมุตะมิ น่ารักน่ารักนะคะ ต้นนี้สายพันธุ์ดีเซิร์ตคิงนะคะ ดีเซิร์ตคิงกำลังติดลูกนะคะ ติดลูกได้น่ารักมากนะคะ เป็นกิ่งตอนหรือกิ่งเสียบยอดนะคะ กิ่งตอนก็มีกิ่งเสียบยอดก็มีนะคะกำลังสวยเลยนะคะกำลังงามนะคะ แต่ละกระถาง ส่วนต้นโตก็กำลังติดลูกนะคะ ติดลูกกันเยอะนะคะ ด้านในก็จะติดลูกด้วยนะคะ BMKK นะคะ BMKK ก็ติดลูกเหมือนกันนะคะ ต้องเอาขวดครอบไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นก็ไม่ทันนกนะคะ เมื่อเช้านกก็แทะไปแล้วหนึ่งลูกของสายพันธุ์ไวท์อิสราเอลนะคะ คุโรมิสึ คุโรมิสึติดลูกเยอะเลยนะคะ บรรยากาศฟ้าหลังฝนนะคะ มุมนี้ก็อีกมุมหนึ่งนะคะของมะเดื่อฝรั่ง มะเดื่อฝรั่งต้นนี้ก็กำลังติดลูก น่ารักน่ารัก ช่วงนี้มะเดื่อฝรั่งกำลังติดลูกนะคะ ติดลูกกันเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต้นเล็กต้นใหญ่นะคะ ก็จะกำลังติดลูกกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคุโรมิสึ คุโรมิสึติดลูกเยอะนะคะสำหรับคุโรมิสึ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ